เออ
นะ ยิงแต่พอพบสุขด้วย อุ้มหนีเลยอุ้มหนีเลย กำลัง ตอนนี้ก็ไปนอนมาเหรอลูกฮะไปนอนมาเหรอ
นอนอยู่ตรงศาลนั่นแหละ มันตื่นเลยนี่
เป็นไงแล้วได้อาบน้ำไหมนี่ เดี๋ยวให้แม็กจับอาบน้ำเนาะ เออได้แม็กจับอาบน้ำ
สบายนะมึงให้พองปนนะ สบายของมึงไม่มีแล้ว
จะแพะก็อยากอยากรู้อยากเห็นนะจะแพะเดี๋ยวก็โดนกัดอีกรูดอก เอ้ย
มาเอาแพะไปด้วย
เดี๋ยวมานั่งนี่ก่อนนั่งนี่นั่งนี่อ่ะ นี่ฟังดูเลย อันนี้ก็กำลังให้ พ่อจ๋อ กินอาหาร อย่าให้เบื่อมาเด้อ พี่หมีเรียกไปพี่หมีเรียกไป จ๋อจ๋อ
เออ
นะ ยิงแต่พอพบสุขด้วย อุ้มหนีเลยอุ้มหนีเลย กำลัง ตอนนี้ก็ไปนอนมาเหรอลูกฮะไปนอนมาเหรอ
นอนอยู่ตรงศาลนั่นแหละ มันตื่นเลยนี่
เป็นไงแล้วได้อาบน้ำไหมนี่ เดี๋ยวให้แม็กจับอาบน้ำเนาะ เออได้แม็กจับอาบน้ำ
สบายนะมึงให้พองปนนะ สบายของมึงไม่มีแล้ว
จะแพะก็อยากอยากรู้อยากเห็นนะจะแพะเดี๋ยวก็โดนกัดอีกรูดอก เอ้ย
มาเอาแพะไปด้วย
ไม่เป็นไรหรอกมันก็วิ่งหนีเป็นอยู่หรอกมันจะได้เคย อร่อยไหมลูก ไปไหนมา หืม ไปไหนมา อ้าวหันหลังมาทางนี้
โอ้โหนี่กล้องอยู่ทางนี้
อ้าวหันหลัง
กล้องอยู่ทางนี้นี่ดูดิดูดูบ้างสิ อืม นี่เนาะ เอานี่
แพะกับพ่อแพะอ้าว
เรียกเที่ยวใส่เลย
ก็น่าจะใกล้อิ่มแล้วล่ะ ก็มากิน เมล็ด แตงเอ่อ เมล็ดฟักทองนะโยมเมล็ดฟักทองแล้วก็กินกระจอได้โยม อร่อย เป็นไง ยังไม่เหรอ อ่ะ
เนี่ย
อร่อย เมื่อเช้า เมื่อเช้าหรือเมื่อวานที่กัดสะบงเลยพี่บอย
หวาน
เมื่อวาน <laughs> จ๋อดื้อไหม ฮะ จ๋อดื้อเปล่า จ๋อไม่ดื้อเนาะอืมจ๋อแค่กินเก่งแค่นั้นเอง
อืม
กินเก่งยิ้มเก่งแล้วก็นอนเก่ง เนี่ยไม่ต้องมาใกล้นะลูกนะ อยู่ไกลๆเอา อันตราย
ช่วงนี้เขาอยู่กับพ่อเขาก็จะประมาณนี้สงบเสงี่ยมเจียมตัวนะช่วงนี้นะ ถ้าอยู่กับคนอื่นนะ กัดมด ถ้าอยู่กับพ่อเขาก็จะประมาณนี้ เนี่ยป้อน พ่อก็มีหน้าที่ป้อนไปมีลูกชายคนเดียว
มีหน้าที่ป้อนป้อนลูกน้อย ป้อนลูกน้อยโยมเอ้ย นะมีลูกน้อยก็ต้องทำใจ นะ มีลูกน้อยก็ต้องทำใจ เฮ้ย อมกลิกเลย โอ้โห แต่เวลาเขาเดินจะไม่ไม่ดูไม่อ้วนคุณโยมแต่ถ้าเกิดว่าเขานั่งอยู่เนี่ยจะตัวกลมมากตัวกลมมากเลย
อยู่กับพ่อก็จะประมาณนี้ เป็นเด็กดีนะ
สงบเสงี่ยมเรียบร้อย
ถ้าอยู่กับคนอื่นก็ กัดแต่เขานะพระในวัด ได้ยินข่าวว่ากัดเมื่อวานก็กัดเขาเนี่ย
ไหนลูกอ่ะนี่จ้ะเร็ว เอาเว้ย
อิ่มแล้วมั้ง
ใส่ นะก็จะอิ่มง่ายคุณโยมนะกินแป๊บๆนะเพราะว่ากินมาแล้วนะกินมาแล้วก็เพิ่งตื่น <laughs> นะ
ไม่ค่อยหิว
ง่อยๆ
ไม่สบายหรือเปล่า
อิ่มแล้วเว้ย อ๋อโอ้ยยังเก็บกินอยู่ ยังเก็บกินอยู่
ชอบกินกับพื้นกันเนี่ย
อืม เอายังจะมากินอยู่ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ แต่เราก็นึกว่าจะอิ่มแล้วเนาะ เอา เอานี่ ใช่ป่ะ
โอ้ปอนไม่กินแล้ว
แล้วก็เดินมาหากูเว้ย
เนียนเอาแพะออกไปเร็ว
อืมอืม อืมแล้วก็เก็บกินเอาดีกว่าอืม <laughs> ยังพะวงพะวงหมาพะวงแพะอยู่ อึ๊บ
เติ้ลเติ้ลมาแพะออกไปเร็ว มิกก็ได้มิกเอาไป เอาไป
อ่านั่นแหละจะได้เก็บกินง่ายๆลูก
เอาออกไปไกลๆจากภูมิดึงออกไป
แพะก็จะมาหาจ๋อนะมาเล่นกับจ๋อ
โอ้
กลัวจ๋อเหงา ต้องซื้อควายมาให้เป็นเพื่อนจ๋อมั้งเนาะ
กัดหอดควายแล้วลองดูแล้ว
<laughs> ซื้อควายน้อยมาให้จ๋อ <laughs> เป็นเพื่อนกัน จ๋ออร่อยโยม อร่อยแซ่บๆ
ระแวง ไปอยู่กับพ่อเขาก็จะประมาณนี้แหละดูเอาไว้เนี่ยอยู่กับพ่อแต่อยู่กับคนอื่นไม่ได้